Students, please stop talking. Today, English grammar today, we will study about verb, about verb. Please, uh, I am explaining you what the verb is. This, okay, please look at your worksheet.
แกนไหนขอดูหน่อย
Stop talking, sit down, please. Stop talking and sit down. You can sit anywhere. You can sit anywhere. Stop talking. Okay. Please look at your worksheets. This worksheet is like a fun picture book, but instead of pictures,
สองนาที
it uses words.
แกดู
It's
สิ
teaching us some action words, also called
ไม่เอา
verbs.
กดแก
Think of verbs as words that tell us what someone or something is doing. Let's look at the first one. Number one, stand. Imagine you are standing up tall like a tree. The word stand tells us what you are doing. See the Thai words next to it. They also mean stand, but in the Thai language, it's cool how different languages have different ways to say the same thing. Let's try another one. Number two, sleep. Think about when you close your eyes unless in your bed. Sleep is the action you are doing. And again, the Thai words next to is also mean
โอ้ เนี่ยมันอร่อย
sleep. This worksheet shows us many action words and many action words like shut up, sing when you make music with your voice, smile when you show your happy face, sit when you put your bottom on a chair, swim when you move in the water like a fish, run when you move your legs very fast, drink when you take a sip of water or juice, eat when you put food in your mouth, walk when you move your legs slowly, fly like a bird in the sky, ride Ride, riding a bike or a scooter, read when you look at words in a book, play when you have fun with your toys or friends, study when you learn new things, speak when you talk and say words.
เนี่ยมันชวน
So this worksheet helps us learn many different action words in English and also shows us what those same words look like in the Thai language. It's like learning a secret code for actions. Very easy.
อยู่แต่ตอนนี้ กาปูกาปู
อ้าวหันมามองเช็คชื่อ
มามองเช็คค่ะ
หนึ่งหันมองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองสามตูด เอก ตูด เอก ตูด
อืม ตู
กลัวนี่แม่มีของ
ตู
วายพวกกระดาษกระดาษ กระดาษกระดาษกระดาษ
เราเก็บ
แปลว่าอะไรไม่รู้แปลว่า
เราเก็บก่อน เราไป
โอ้ยครู
แกะ
กระดาษมันจะหายไปแล้วเนี่ย
เราเก็บ เราเก็บอันนี้ก่อน
อ้าว ลอกภาษาลอกมาส่งอ่ายกเว้นอ่ายกเว้นโฟกัสโฟกัสต้องลอกภาษาไทยด้วยเพราะครูจะสอนภาษาไทยให้โฟกัสด้วยแต่คนอื่นลอกแต่ภาษาอังกฤษมาส่งเว้นที่นะครับเขียนไม่ตัวใหญ่เกินไปไม่ตัวเล็กเกินไปนะครับนะโอเคเสร็จแล้วมาส่งครูเดี๋ยวครูดูครูขออนุญาตไปแผดสวะก่อน
แผ่นสวะไม่ใช่ปัสสาวะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันดึงได้ กระเป๋ามันดึงมันดึงเก้าอี้ได้อะไรวะเนี่ย
อืมนั่งลำบากมาก โอเค
เราไม่ให้เล่นอันนี้
เว้ย
มันตี
ต้องไม่เห็นเราแล้ว
ไม่ตีผิดเฉย
กล้องไม่เห็นเราเรากล้องไม่เห็นเราเรา
โดนนิดหน่อย
ตัวนี้หน่อยไม่เจ็บใช่ไหม
แต่ตอนนั้นเราไป
สัปดาห์เหรอ
อะไรวะ เราเจอครูเราด้วย เราได้ซื้อขนมมาด้วย
อ๋อไอ้น้อง
ไม่มีอะไร
เก็บก่อน
แค่จะเป็นลูกค้า
แล้ว เอาเอาชีส
อ่าไปหยิบกระดาษรีไซเคิลไป
รีไซเคิลตรงนี้อะไร
อ่าโฟกัสมาส่งก่อนลูก
อันนี้มันมีแต่คนเขียนไปอ่ะ
อ่ามานั่งนี่มา
โอ้ย อันนี้มามันเละตุ้มไป
อ่าหยิบกระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่มาลูกมา
คิดชุบ
แล้ว
อะไรแล้วครูไปเลย โอ้ยใครเขียน
โอ้โห
ใครเขียน
โฟกัสเร็วๆลูกมา
โอ้อันนี้ใครเขียนอ่ะ
เอานี่แม่แผ่นดี
โฟกัสเร็วๆช้า
นี่มันของ
อย่ามัวแต่เรื่องมากเรื่องกระดาษ อ่า
ไปมีอันเนี้ยดินสอ
สิบเอ็ด
มีดินสอ
สิบสอง
นี่คืออะไร
สิบสาม
ครูปกติเราต้องมี
สิบสี่
ไม่มี
สิบห้า
นี่คืออะไร
ก็
เอาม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 า
สิบหก
ตัวตูนไง
อ่านั่งนั่งลงนั่งลง
แล้วมีดินสอไหม
อย่าอย่าไอ้นี่นะเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม
จะไปไหน
ลอกแต่ภาษาอังกฤษกับคำแปลไม่ต้องลอกคำกลางเข้าใจไหมลูก นะเมื่อกี้ถึงคำที่สิบแล้วใช่เปล่า
คำที่สิบคำที่สิบ
ใช่ครับ
อ่า
เอ็ดคำที่สิบสองคำที่สิบสามคำที่สี่
ครูครับ
อะไร
เบาแอร์ให้หน่อยนะ
เบาแอร์ให้หน่อยได้
เอ้าอะไรเนี่ยมันเต็มสองให้มัน
อ่าดูนี่ F L Y
S L Y
Fly
Y
เดี๋ยวเริ่ม สิบเอ็ดถึงสิบหก นะ
อ่ะ
F L Y
ไอโฟนอ่าน
L Y
Fly
Y
บออีนอเบน
บออีนอนอบิน
เพื่อ
R I D A
R I D E
ระวังเลยนะ
Right
ไว้
ถออีขีไม่เอกขี
ขออีขี่ไม่เอกขี่
R E A D
R E A D
Read
รีด
R I นออ่านไม่เอกอ่าน
ออานออานไม่เอก อ่าน
P L A Y
P L A Y เพ
P รอเอกนอเลนไม่เอกเล่น
รอเอกนอเรนไม่เอกเล่น
S T U
S T U
D Y
D Y
Study
Study
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอเรียน
S P E A K
S P
ไอโฟนพาสเตอร์
A K
Speak
พีซ
พออูดอพูด
พออูดอพูด
อ่าไปลูกปลาลอกมา อ่าคนต่อไป iPhone มาถือ worksheet กับกระดาษรีไซเคิลมาเร็วๆถือ มานั่งนี่ลูก เขียนชื่อเลย อ่านั่งลงนั่งลง หนึ่ง สอง สาม
เอมี่ มีกบเหลาไหม
สี่
ไม่มีเราไม่ได้เอา
ฮะไปขอยืมจากครูเอื้องไปเหลากับครูเอื้องหก
ก็ไม่มี
มี
เนี่ยค่ะ
ไปเหลาไปขอครูเอื้องยัง
ยัง
ยังไม่ทันขอเลยไปขอเร็วๆ
รีวิว
เอเม่ลอกมาสักทีสิ
ลอก
ลอกภาษาอังกฤษมา
เอาก็ได้ ลอกตรงไหน อ๋อ
ลอกภาษาอังกฤษนะลอกคำศัพท์มาเอามาอ่านกับครูปอก่อนเร็วมา
ไม่ไม่เอาเขียนก่อน
เออแล้วแต่
เออแล้วเขียนเขียนมันไม่มีแค่ ก็ได้
สิบสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ไม่ครบ
ไม่ต้องครบก็ได้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนแผ่นใหม่รีไซเคิลเร็วๆ ลอกมาก่อนภาษาอังกฤษ อย่าช้า
เออกระดาษชอบร่วงเราเขียนได้ โอ้ยมองไม่เห็นเลยครูโต๊ะมันแคบอ่ะ
อืม
อ้าวก็ใครบอกให้ไปนั่งตรงนั้นล่ะ ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะเร็วๆเข้า
ที่ไหน ว้าวครู
ไอไอโฟนไปทำอะไรวะเนี่ยทำไมมันช้า
ว้าว ครูหมายถึงว่า
ไม่เดี๋ยวพูดเดี๋ยว
ไม่ต้องมีโต๊ะ เอ๊ะ โอ้ยกลัวมันทับอีกรอบ โอ้ยครู
ไอโฟนมาเร็ว เวลาลอกลอกแต่ภาษาอังกฤษมานะ เข้าใจเปล่า เอาเจ็ดคำก่อนก็ได้ R S T
S T
A N D
A N D
stand ยืน
stand ยืน
S L
S L
W E P
W A P
sleep นอน
sleep นอน
S I
S I
N G
N G
sing ร้องเพลง
sing ร้องเพลง
S M I
S M I
L E
L E
smile
S I L
ยิ้ม
ยิ้ม
S I T
S I T
sit นั่ง
sit นั่ง S I W
S W I M
N
swim ว่ายน้ำ
ว่าน้ำ
R U
U N
N run วิ่งอ่าหนึ่งถึงเจ็ดลอกมาลูกแต่ภาษาอังกฤษ อ้าวกัปตันมากัปตัน
นี่ก็เจ็ดข้อโคตรง่าย เอาไป
ข้อสอง
เอาเอาเอา
โอ้ยเขียนยากอ่ะ เขียนตรงนี้ก็ได้
โอ้
เขียนติดกันอ่านไม่รู้เรื่อง
เขียนตรงพื้นมันถนัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ที่นั่งตรงนี้ถนัดกว่า
เจ็ดแปด เก้าสิบ
เขียนตรงพื้นถนัดกว่า
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกคำ S T
S T
A N D
A N D
stand ยืน
stand ยืน
S L
S L
W E P
W E P
sleep นอน
sleep นอน
S I
S I
N G
N G
sing ร้องเพลง
sing ร้องเพลง
S M I
S M I
L E
L E
smile
M I L
ยิ้ม
ยิ้ม
S I T
S I D
Sit นั่ง
Sit นั่ง
S W I M
S W I M
Swim ว่ายน้ำ
Swim ว่ายน้ำ
R U N
R U N
Run วิ่ง
Run วิ่ง
D R I
D R I
N K
N K
drink ดื่ม
Drink
E A T
E A T
Eat กิน
Eat กิน
W A L K
W A L K
Walk เดิน
Walk เดิน
F L Y
โอ้โหเราเขียนหนังสือ
Fly บิน
Fly บิน
R I D E
R I D E
Ride ขี่
Ride ขี่
R E A D
R E D E
Read อ่าน
Read อ่าน
P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play เล่น
S T U D Y
S T U D Y
Study เรียน
Study เรียน
S P E A K
S P E A K
Speak พูด
Speak พูด
อ่าหนูไปลอกแต่ภาษาอังกฤษมาลูกมา
ผมเสร็จแล้วครับครู
จ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกใจเย็นๆ
โอ้โหโอ้
อ่าอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแปดกันเก้า
โอ้
สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ แปดถึงสิบสี่ดูนะลูก D R I N ดู D R I N K
D R I N K
drink ดื
เด้งดื่ม
่ม E A T
E A T
Eat กิน
Eat กิน
W A L K
W A L A
Walk เดิน
Walk ดื่ม
F L Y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 
Fly บิน
ตายวิน
R I D E
R I D E
Ride ขี่
ไลคี
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
P L A Y
P L A
Play เล่น
Y Play เล่น
ต่อไปเอมี่มา ออกมาเร็วๆเอมี่
เขียนไม่เสร็จเลยครู
ไม่ต้องแสดเดี๋ยวมันผิดหมดเร็วๆ ออกมาเร็วๆ
เบ็ดเบ็ด
อ้าวกัปตันลอกสิอยากโดนทุบไง
ครูลบแล้วเขียนใหม่ใช่ไหม
ฮะ
ลบแล้วเขียนใหม่อ่ะ
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องลบลบทำไมเล่า ก็เขียนไอ้ไหนมานี่สิเอาเอากระดาษรีไซเคิลมา
โอเค
เนี่ยดูข้อสี่ข้อแปดข้อเก้าข้อสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ทำไมต้องมาลบล่ะ เอมมี่เห็นไหมเนี่ยเขียนลายมือผีบ้ามาเปลี่ยนใหม่เลย
นะ
เออ เอาใหม่ไปเอากระดาษรีไซเคิลมาใหม่ บอกให้มาหาครูก่อนก็ไม่เชื่อ เขียนลายมือผีบ้ามา
ลายมือสวย
แล้วแล้ว
ครูแสดงว่าเขียนทับอะไรใช่ไหม
เขียนทับอะไรแล้วอู้ตายไอโฟนมานี่สิเครียดสิวปูด เห็นนี่เห็นเลขแปดไหม ก็คำที่แปดคืออะไรล่ะคำที่แปดคือ D R I N K ก็เขียนไปสิเก้าก็ eat ก็เขียนตรงนี้ เอาไปไหนเรานั่ง
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกมีทั้งหมดสิบหกข้อนั่งนั่งนั่ง อย่าเยอะ S T
S T
ดังดัง S T
S T
A N D
A N D
Stand ยืน
stand
S L
S L
W E P
W E P
Sleep นอน
Sleep นอน
S I
F I
N G
N G
Sing ร้องเพลง
Sing ร้องเพลง
S M I
S M I
L E
L E
Smile
Smile L
ยิ้ม
เย็บ
S I T
S I T
Sit นั่ง
Sit นั่ง
S W I M
S W I M
Swim ว่ายน้ำ
Swim ว่ายน้ำ
R U N
R U N
Run วิ่ง
Run วิ่ง
D R I N K
D R I N K
Drink ดื่ม
Drink ดื่ม
E A T
E A T
Eat กิน
Eat กิน
W A L K
W A L K
Walk เดิน
Walk เดิน
F L Y
F L Y
Fly บิน
Fly บิน
R I D E
R I D E
Ride ขี่
Ride ขี่
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play เล่น
S T U D Y
S T U D Y
Study
Study
เรียน
เรียน
S P E A K
S P A K
Speak พูด
พูด
หนึ่งถึงสิบหกอ่าปลาลอกไปลูกลอกจากอังกฤษอ่าต่อมาไททันแป๊บหนึ่งลูกโฟกัสใจเย็นไททันมาเอเม่
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
Do you want my นาสามเอาไหม
อะไร
ฟัสเลยนะ
ไม่ครูทำอย่างนี้ไม่ได้นะครู
ยังลดอีกนะ
อะไร ยังลบไปขอไปลองดูตรงนั้นสิ
โอ้ยโตไม่พออีกแล้วเนี่ย
ก็เอมมี่ชอบไปนั่งที่ผีบ้าทำไมล่ะ
โอ้
ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ
มันไม่เกี่ยวกับอันนี้นะครู
ผีบ้าแปลว่า
ครับ
เอานั่งนั่งนั่ง
ผีบ้าแปลว่าเด็กดีอ่ะ
S T
S T
A N D
A N D
Stand ยืน
Stand ยืน
S L
S L
W E P
W E P
Sleep นอน
Sleep นอน
S I
S I
N G
N G
Sing ร้องเพลง
Sing ร้องเพลง
S M I
S M I
L E
L E
Smile
Smile
ยิ้ม
ยิ้ม
S I T
S I T
Sit นั่ง
Sit นั่ง
S W I M
S W I M
Swim ว่ายน้ำ
Swim ว่าย น้ำ
R U N
R U N
Run วิ่ง
Run วิ่ง
D R I N K
D R I N K
Drink ดื่ม
Drink ดื่ม
E A T
E A T
Eat กิน
Eat กิน
W A L K
W A L K
โอเค
Walk เดิน
Walk เดิน
Water
F L Y
F L Y
Fly บิน
Fly บิน
R I D E
R I D
Ride ขี่
Ride ขี่
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play เล่น
S T U D Y
S T U D Y
Study เรียน
Study เรียน
S P E A K
S P E A K
Speak พูด
Speak พูด
อ่าไปเปลี่ยนกระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่ด้วยละ อ่ามาลูกโฟกัสมา อืมดีมาก อ่าไปหยิบกระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่มา
ไปต้องต้องให้เขา
ครับ
เออปาปาลูก
ครูหนูเขียนสวยมาก
เออเขียนให้มันสวย
เขียนตัวใหญ่ๆพิมพ์เบิ้มเบิ้ม
เบิ่มเบิ่มเลย แล้วมันเรียกว่า นมนะ
ๆดูให้ตรงข้อนะลูก
นมหน้า นมหน้าของแท้
เรามีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกเลยใช่ไหมครับครู
จ้า
นะแปลว่าไม่สวย หนูนะแปลว่า สวย
ครูที่มีโชว์แล้วนะ
สวย เอ๊ะ
อันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาไทยนะ ตรงกลางไม่ต้องลอกเข้าใจเปล่า
ครูเขียนไม่ถนัด
ครับผม
S T
S K
เขียนไม่ถนัด
A N D
A N D
Stand
N
ยออือนอยืน
ยออือนอยืน
S L
S L
W E P
W E P
Sleep นอนอนอน
sleep นอนอนอน
S I
S I
N G
N G
Sing
sing
รอองอรองไม่โทรร้อง
รองอรองไม่โทรร้อง
พอรอเองอเพลง
พอรอเองอเพลง
ร้องเพลง
ร้องเพลง
S M I
S M I
L E
L E
Smile
smile
ยออีมอยิ้มไม่โทรยิ้ม
ยออีมอยิ้มไม่โทรยิ้ม
S I T
S I T
Sit
sit
นออ่างงอนางไม่เอกนั่ง
นออะงอนางไม่เอกนั่ง
S W I M
S W I M
Swim
swim
วอ R ยอ Y ไม่เอกว่าย
วออายอวายไม่เอกว่าย
นออำนำไม่โทนำ
นออ้นำไม่โทน้ำ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
R U N
R U N
Run
run
วออีงอวิงไม่เอกวิ่ง
วออีงอวิ่งไม่เอกวิ่ง
D R I N K
D R I N K
Drink ดออือมอดื่มไม่เอกเดิม
drink ดออือมอดือไม่เอก ดื่ม
E A T
E A T
Eat
eat
กออีนอกิน
กออีนอกิน
W A L K
W A L K
Walk ดอเออนอเดิน
Walk ดอเออนอเดิน
F L Y
F L Y
Fly
Fly
บออีนอบิน
บอยนอบิน
R I D E
R I D E
Ride
Ride
ขออีขี่ไม่เอกขี่
ขออีขี่ไม่เอกขี่
R E A D
R E A D
Read
Read
ออานออ่านไม่เอกอ่าน
ออานออาไม่เอก อ่าน
P L A Y
P L A Y
Play รอเอนอเล่นไม่เอกเล่น
Play รอรอเอกนอในไม่เอกเล่น
S T U
S T U D Y
D Y Study
Study
รอเอียนอเรียน
รอเรียนนอเรียน
S P E A K
S P E A K
Speak
Read
พออูดอพูด
พออูนอพูด
ไป คนต่อมา ฟัสนะ
เสร็จสักทีนึงคุณครู
อ่าไปไปเอากระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่ไป ไปแล้วไปหยิบกระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่ ไปหยิบกระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่ iPhone เออ เร็วๆ
อืม ไม่เขียนเยอะมาก
เอาของยาวเกินไป
อย่ามั่วข้อนะ ดูดีๆ นะลูก
ก็ครูเขียนเลขให้เลย ครูเขียนเลขให้
เอาเขียนให้เราไม่ใช่หรอ
ไม่
เอามันหักแล้ว ขอไปด่านที่สองเมืองกันนะครับ มันหักครับ
จ้า อ่านลูกอ่า ตั้งใจเขียนนะลูก ดูข้อด้วยนะ อย่ามั่วข้อนะ เขียนอังกฤษมา S T
S T
A N D
A N D
stand ยืน
stand ยืน
S
S L
L W E P sleep นอน
sleep นอน
S I
S I
N G
N G
sing ร้องเพลง
sing ร้องเพลง
S M I
S M I
L E
L E
smile
smile
ยิ้ม
ยิ้ม
S I T
S I T
sit นั่ง
sit นั่ง
S W I M
S W I M
swim ว่ายน้ำ
swim ว่ายน้ำ
R U
R U
N
N
run วิ่ง D R I N K
run วิ่ง D R I N K
drink ดื่ม
drink ดื่ม
E A T
E A T
eat กิน
eat กิน
W A L K
W A L K
walk เดิน F walk เดิน
walk ดื่ม walk เดิน
F L Y
F L Y
fly บิน
fly บิน
R I D E
I D
R I D E
R I D
Ride ขี่
Ride ขีด
R E A D
R E A D
Read อ่าน
Read อ่าน
P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play เล่น
S T U D Y
S T U D Y
Study เรียน
Study เรียน
S P E A K
S P E A K
Speak พูด
Speak พูด
ลอก อ่าไปไปเบรกก่อนไปลูกปลา
เอาเบรกพอดีเลย
ครูหนูได้หลายข้อแล้วครูเลย
ไม่เป็น